เป็นยังไงบ้างเนาะ
มันไม่รู้มันหนาวสะท้านอยู่ข้างในตึบๆๆเลยอะ
เหรอ
ค่ะมัน
อาการเป็นอะไรมานะจ๊ะ
ก็มันเรานวดลูกค้ามากแล้วมันเหมือนเส้นเข้าตัวเองอะ
เออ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 
แล้วมันเลยปวดร้าวทั้งตัวแต่ว่าวันนี้มันหนาวสะท้านแล้วมันปวดลงไหล่
ทุกวันนี้ยังทำอาชีพนวดอยู่ไหมจ๊ะ
นวดอยู่
ต้องมาเรียนเป่าแล้วเด้อ ไปดูหมอเป่าเขาทุกคนเลยหมอนวดนี่แทบไม่ได้ออกแรงเลยคนไข้หายก่อน
จ้ะ ตอนนี้จะนวดแต่เคสหนักๆแกะเส้นแก้
โอ้โห อันนั้นยิ่งหนักเลย
เพราะเรา เราใช้แรงเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วนวดก็ชอบเกินเวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงให้ลูกค้าอย่างเงี้ย
รอ เข้าเราแน่นอน
ใช่ก็เลย
หมอนวดมาเรียนเยอะ มีคาถากันตัวเอง
ก็เลยคิดว่าเออมามาปัดเป่าสิ่งที่เกาะเราอยู่บ้างอะไรเงี้ย
อืม เออ ดีแล้วค่ะดีแล้ว
คิดว่าอะไรไม่ดีอยู่ในตัวเราหรือเปล่าเขาตามเราเปล่าอะไรเจ้ากรรมของเขาอะไรเงี้ยเห็นเราช่วยเขามากๆเจ้ากรรมนายเวรเขาก็มาตามเราเนี่ยเจ็ดแปดปีละ
อืม ทำมากี่ปีแล้วจ๊ะ เยอะค่ะ เอาละ เอาหมดทุกข์หมดโศก อยู่ที่นี่น่ะ ได้ขอขมากรรม ปัดเป่านะคะ แล้วก็ได้กรวดน้ำด้วยนะคะ นั่นแหละ แล้วก็เป่าสองรอบคาถาอยู่ด้วยก็สิบสี่วัน วันหนึ่งเป่าได้แค่สองรอบ อ่ะ เป็นยังไงเนาะคุณพ่อเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ ก็ดีขึ้นครับ ตอนนี้ดังกึ๊บ ๆ หนึ่ง
เหรอ
พอ
ตอนเป่าน่ะเหรอ
ครับ
แล้วอาการเป็นอะไรมาจ๊ะ
ก็ปวดไหล่ตรงนี้นะครับ ไปล้ม รถล้ม
เคยรถล้มมาเนาะ
ครับ
อืม ก็คือมีอาการปวดไหล่ อาการปวดเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นเนาะโอเค
ครับผม
อย่าเพิ่งไปไหนเด้อ นั่งก่อน เดี๋ยวจะเป่าอีก เป่าอีกรอบนึง